ไปทั้งคู่ปัดออกไปเด้อ มึงเจ็บปวดอยู่ที่ไหนกูก็จะปัดออกไปนะพุทธังปัจจาขามิธัมมังปัจจาขามิสังฆังปัจจาขามิสิทธิวะโรนะโมพุทธายะ ปวดมึบบ่
บ่ปวดบ่ปวด
บ่ปวด
แต่ว่ามันเครื่องเฉยๆตอนเช้า
โอมไฟใหม่ยายพ้องหนองผัดไทยจะเนียดจังไรพุทธังระงับธัมมังระงับสังฆังระงับดับจิต สวะหายะ ปฏิสังขายโยนิโสปินตปาตังผงหายค้นยั่งนะปฏิเสวะมิ เกสาวาหังหิติโตเกสาวาหังธโมเกสาวาหังตังโกนะโมพุทธายะยะมหังพุทธังยันจะยะมหังธัมมังยันจะยะมหังสังฆังยันโตนะโมยันตังสาระนังคัจฉามิจึงมึงเจ็บปวดอยู่ที่ไหนกูก็คัดออกไปนะอันตรายทั้งปวงอย่าให้มาใกล้พุทธังสาระนังคัจฉามิ พุทธัมมังสาระนังคัจฉามิ สังฆังสาระนังคัจฉามิตปฏิเวชาตินังทิมันตากตังวิยะยันนาเตจิเบตังโคลังเตทันจาปิปริตยังอนักขิตัมหิตปทะตปทาตปปานินังตปโถปินิวาเลติปริตันตัมมนมาหาย เฟี้ยงหายไปหายไป
พระอาจารย์เป็นไรอ่ะพระอาจารย์
อ๋อตามันเป็นตาแดงๆก็เลย
ตาแดงๆมันปวดๆเหรอ
มันไม่ปวดหรอกแต่ตอนเช้าจะลุกขึ้นมาทำวัดอะไรอย่างนี้มันมีน้ำตาแล้วก็มี
มันเป็นหลายวันนะ มันไม่หายสักที
อ๋อ แล้วเป็นหลายวันแล้ว
เออ เป็นเกือบ
แล้ว แล้วมันอาการมันยังไงอ่ะ
ก็มันอย่างนี้แหละมันก็เป็นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่เจ็บไม่ปวดมันไม่ปวดแต่ตอนเช้ามันมีขี้ตาแล้วก็น้ำตามันจะไหล
อ๋อ อ๋อแล้วพระอาจารย์ทำไมถึงมาหาหลวงปู่หลวงปู่ทำได้ใช่ไหมฮะเชื่อว่าอย่างนั้น
<laughs> ก็เชื่อถึงมา
<laughs> เหรอใครแนะนำฮะพระอาจารย์
อ๋อก็เป็นลูกศิษย์แกอยู่นี่แหละอยู่
อ๋อเป็นลูกศิษย์อยู่ก็เลยให้หลวงปู่เผา
นี่อยู่วัดไกลๆวัดเจ้าคณะตำบลเขาอยู่
อ๋ออยู่วัดใกล้ๆเอออย่างนี้เขาอาการอย่างนี้เป็นอะไรอ่ะหลวงปู่ฮะ
อันนี้มัน อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นลมพัด
อ๋อ
โดนลมโดนไหลอีกอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
นะ
อ่า
อันนี้ก็ต้องพ่นให้มันระงับดับหายไป
อ๋อ
บางทีก็ผงเข้าตา
อ่าฮะ
ปฏิสังขายุ
อ๋อ
นี่
ประมาณนี้
อ๋อ
ปฏิสังขายุในโทปินตปาตัง
อ๋อ
ผงหาย
ของหาย
โค่นยั่ง
อ๋ออ๋ออ่าฮะ
เทวมี นี่พ่นนะ
อ่าฮะฮะ
ต่อมาก็เอาสัมปติ
อ๋อ เขามีอะไรที่เป็นโรคเป็นอะไรมาหาหลวงปู่มีโรคอื่นอีกไหม
ข้อนี้นะ
ฮะ
ก็ตอบไม่ได้นะไม่รู้มันอะไรต่ออะไร
อ๋อมีหลายโรคกันนะที่มาหาหลวงปู่
นะ
อ๋อฮะอ๋อ
คนเจ็บคนป่วยคนโดนอะไรต่ออะไรมันก็ตามแต่เขาจะมา
อ๋อ อ๋อ หลวงปู่ก็เป็นที่พึ่งทางใจของเขาอะนะ
ก็ คิดแล้วก็ได้ไงก็ว่าไปงั้นเลยหรอ
อ่า <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวหลวงปู่จะอาบน้ำมนต์ให้
อาบทั้งนี้ด้วยอาบทั้งนี้
เดี๋ยว อาบน้ำมนต์นะครับอาบน้ำมนต์
พี่มาทางนู้นดีกว่ามั้ง
หันหน้าไปนู่น
หันหน้าไปเอ้ยหันตีนไปตะวันตก
อ๋อ
นั่นแหละ
เขาต้องตามสูตรต้องตีนไปตะวันตก
อืม
เอ้าแม่เรานึกว่ารู้ลูกศิษย์คน
ผมก็มายืนข้างๆนะฮะ
วาจาตัจจังอาทิตามิตัมหังวาจาตัจจังอาทิตามิตังคัง
กลับมาตอนนี้
วาจาตัจจังอาทิตามิข้าพเจ้าพูดคำไหนขอให้ศักดิ์สิทธิ์คำนั้นนะ สาธุตะเคกาเมจะรูเปคิวิสิกะเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเถตะคาเมตานุวนาคหะเนเกหะวัตุมิเกเตพรหมาจายันตุเทวาจันจะลัมตาเมยะคะอันตปนาคาติตันตาสันติเกจังมุนิวะนวัจนังสาทวุเมตุนันตุธรรมตวนากาโลอะยัมตันตาธรรมตวนากาโล
วัดโคกปีคล้องนะ ที่ สระแก้ว
อะยัมตันตาธรรมตวนากาโล
หลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปีฆ้อง
อะยัมปัทันตา
ท่านเก่งในเรื่อง
สาธุ
น้ำมนต์
ข้าพเจ้าขอรัตนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและทุกๆองค์นะ 84,000 พระอมาขันธ์ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดนี้หลวงปู่รอดหลวงปู่ทาพระภูมิเจ้าที่ภูกาลายากะเลแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางพร้อมกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในวัดนี้ข้าพเจ้าจะประสาน้ำมนต์ให้โยมทั้งห้านี้นะถ้ามีเคราะห์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้ออกไปนะในวัน15ค่ำนี้นะวาเหวาเหเตหิโตวาเหเตธัมโม วาเหเตสังโฆพระพุทโธช่วยกำจัดบัตรออกไปเด้อพระธัมโมช่วยกำจัดบัตรออกไปเด้อสังโฆช่วยกำจัดบัตรออกไปนะคนไหนมีเคราะห์ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอันตรายทั้งปวงอย่าให้มาใกล้นะพุทโธโสภควะธัมโมโสภควะสังโฆโสภควะอันสิ่งไหนไม่ดีให้วินาศโลกาหายไปซะนะอันตรายทั้งปวงให้วินาศสันติ เพียง หาย จิตที่วารูน้ำหมูน้ำมัดข้าพระเจ้ากำจัดบัตรออกไปของไม่ดีมึงอย่าเข้ามาใกล้นะเสนาหมดทนออกไปให้พ้นเด้อพวกศัตรูวินาศสันติเพียง หายเอาไปไว้นู่นนี่
เอาลุกมาป้าปากไว้ตรงนี้
นู่น นั่นแหละว่างไว้ก็ได้ไม่เกี่ยว เวตาสากุคุสาทวีตายาตตะทัพายาตตาสาธิกุกุทิตากุตะกุปุกุตะกุเทวกามิปิกวาเทวาทิกาลิภพาลิกกานิตุปยายาพัตุนิทิวสังคุตังเวตปูกายปะนะมะนะอะโนกนะกะโอโนอะอาอากาอังอุมิอมิมาหิตุตังสุนะพุทธังอาตุนะอา พุทธังอะคัปปยะธรรมังอะคัปปยะสังฆังอะคัปปยะพุทธังให้มึงถอยออกซะเดิมสิ่งไหนไม่ดีตัวอัปปีทั้งหลายให้ถอยออกไปถ้ามึงอยากเข้ามาใกล้ตีนำมุดโอนออกไปให้พ้นเด้อพวกศัตรูวินาศสันติทิฏฐิวาโรพุทโธกูจะปัดออกทิฏฐิวาโรธัมโมปัดออกทิฏฐิวาโรสังโฆกูจะปัดออกเด้อกูจะปัดพวกผีตาหงตายหามผีป่าผีบ้านกูก็จะปัดออกไปนะมึงอย่าเข้ามาใกล้ตีนำมุทนออกไปให้พ้นเด้อพวกศัตรูวินาศสันติวาหาหิติวาหาหิโตสันติวาโหโพธิญาณังพุทธังอาหังวะพุทโธโสภควายามหิยามหังหิติตังสาลานังคัจฉามิยามหิยามหัง พระธรรมังสาลานังคัจฉามิข้าพเจ้าจะคัดออกไปเด้อของไม่ดีมึงอย่าเข้ามาใกล้นะตีนะมุทนออกไปให้พ้นนั้นพวกศัตรูวินาศสันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะตาโหโพธิญาณังตาโหโพธิญาณังอาหังพระพุทโธนะโมนะมัตกูกำจัดปัดออกไปเด้อของไม่ดีมึงอย่าเข้ามากายวาหิติมาหิตังสารนังขัจจามิวาหิติวาหิตังสังฆังสารนังขัจฉามิสิยูอาวานัยเบื้องเปรยุคองอาวาสนังเตนิเวโวอาวังหิติสารนังขัจฉามาสาวหาหิติโตมโหตะนังพระพุทธังช่วยถอดออกไปเด้อของไม่ดีตัวอัปรีทั้งหลายถอดออกไปถ้าอันตรายบายบุเคยกุมกลุ่เนยอองอวัฒนังเวหิจิติวโรนะโมพุทธายวะหังยิติตังพุทธังยันจะธัมมังยันโตนะโมยันตังสารนังคัจฉามิเพียงหายเอาสองคนลุกไป เกจิภลวันโตเกจิธรรมลวันโตเกจิสังฆลวันโตพุทโธกูจะถอดออกไปเด้อของไม่ดีตัวอัปรีทั้งหลายกูจะถอดออกไปอันตรายทั้งปวงให้วินาศสันติ เพียงหายหายของไม่ดีวินาศโลกาไปแล้ว เกสาวหังจิโตนะโมพุทธายะเพียงหายอ้าวรวยเถิดสมวยเจ้ารวยเถิดตังโคให้เจ้ารวยตังพระอรหังให้เจ้ารวยโอมละรวยมหาละรวย พุทธอ้าวรวย